สวัสดีครับวันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ วันนี้จะมารีวิว ยางตัวใหม่ล่าสุดจากยี่ห้อ Pro-Line นะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่นชื่อ S อะไร Aztek นะครับ Aztek ก็มี A Z T E X นะครับ ที่ผมก็สั่งมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่า เพิ่งนึกออกว่ายังไม่ได้รีวิวนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นยาง สูงหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับความสูงก็คือเส้นผ่านศูนย์กลางหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับหน้ากว้างสี่สิบสามมิลนะครับ สำหรับใส่ล้อ หนึ่งจุดเก้า นะครับ แล้วก็เนื้อยางนะครับโดย Pro-Line เนี่ยจะมีเนื้อยางสองแบบนะครับเป็น Predator จะเป็นจุดสีน้ำเงินนะครับแล้วก็จะเป็น จี แปด นะครับจุดสีส้มนะครับ ตัว จี แปด เนี่ยก็เขาบอกว่ามันเหมาะสำหรับรถที่มีน้ำหนักเยอะนะครับแล้วก็มีความทนทานนะครับสำหรับ เนื้อยางนะครับ ตัวสำหรับเมื่อกี้ที่ผมไปฟังรีวิวมาของฝรั่งเนี่ยเขาบอกว่า Predator เนี่ย ก็ใช้ อายุการใช้งานจะสั้นกว่าตัว ตัว จี แปด นะครับที่เป็นสีส้มนะครับเพราะว่าเนื้อยาง Predator จะนิ่มกว่านะครับ อันนี้ผมก็เลยสั่งตัว จี แปด มานะครับเพราะว่ามันมีสีส้มให้สั่งนะครับ ก็ตัวลักษณะ ที่มันแปลกกว่ารุ่นอื่นของ Pro-Line ก็คือเขาบอกว่ามันจะมี เป็นคล้ายๆแบบเป็นรูปรังผึ้งเนี่ยเป็นเป็นตัวยางขึ้นรูปอยู่ด้านในนะครับตรง ตรงแก้มยางด้านนี้เขาบอกว่าเพื่อที่จะรักษาทรงยางให้มันอยู่ไม่แบนมากนะครับเราสำหรับการรับน้ำหนักเยอะๆหรือว่าเวลากดเวลากดเวลาขึ้นเขาเนี่ย เวลาขึ้นเขาซึ่งเวลาเวลายางกดไปกับพื้นเนี่ยมันก็จะบิดนะครับอย่างนั้นเนี่ยตัวนี้เขาก็เขาก็โฆษณาว่ามันมีตัวรังผึ้งนะครับตรงแก้มยางครับผมก็ไปดูในรีวิวมามันเขาก็ เอ่อ เอาตัวฟองน้ำออกนะแล้วก็บิดมาให้ดูด้านในนะเออก็เป็นรังผึ้งนะครับ ก็พยายามไปหาดูหลายคลิปนะเพราะว่าในตัว คู่มือของมันเนี่ยมันก็ไม่ได้ไม่ได้บอกแล้วก็ไม่ได้โชว์นะครับว่ารังผึ้งเป็นยังไงนะเขาไปหาจนเจอก็คือสรุปว่ามันก็เป็นรังผึ้ง ตรงแก้มยางนะเพื่อที่จะรักษาแก้มยางไม่ให้มันนิ่มเกินไปนะครับ แล้วก็ ตัว แก้มยางเนี่ยก็จะมีเขียนนะครับเขียน Aztek นะครับแล้วก็มีตัวลูกศรด้วยนะครับคือลูกศรก็คือสมมติเวลาเราติด ติด ติดตั้งยางไปกับรถเนี่ยก็ต้องดูว่าให้ลูกศรมันวิ่งไปตามตามที่เขาตั้งไว้นะครับเพราะว่าตัวดอกยางเนี่ยเขาก็จะ ทำมาเพื่อรับกับลักษณะการวิ่งไปข้างหน้านะครับ แล้วก็ แล้วก็ตัวดอกยางเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเป็นตัวคล้ายๆเป็นตัว V นะครับ เป็นตัว V ก็คือ เดี๋ยวจะดูลูกศรก่อน อ่า คือลูกศรลูกศรมันหมุนไปทางเนี้ยตัว V มันก็มันก็จะ คือจะเป็นรูปเหมือนกับตัว V ไปเดินไปข้างหน้านะครับ ก็ เพิ่งเห็นเหมือนกันนะครับ ว่าตัวนี้มันมีแล้วก็ก็จะมีปั๊มนูนนะครับว่า Pro-Line นะครับ แล้วก็ Aztek นะครับ แล้วก็มีตัวเล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับลักษณะ ดอกยางเนี่ย ตัวดอกยางเนี่ยก็จะเป็นยางเป็นบล็อกบล็อกนะครับ เป็นบล็อกบล็อกก็ ก็สามารถที่เขาบอกว่ามันเป็นนวัตนวัตกรรมใหม่ของ Pro-Line นะครับ ที่สามารถที่จะ เกาะได้ทุกพื้นผิวนะครับ แล้วก็บนพื้นบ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 น บนด้านบนสุดของตัวดอกยางเนี่ยก็จะมีขีดนะครับ เป็นขีดอย่างนี้แล้วก็มีกากบาทอีกนะครับ เพื่อว่าเวลา เวลามัน เวลากดทับเนี่ยมันก็จะมีมันก็สามารถที่จะ ช่วยในการยึดเกาะได้ดีมากขึ้นนะครับ แล้วก็ระหว่างดอกเนี่ยระหว่างดอกยางเนี่ยก็จะมีขีดเล็กๆครับ อย่างด้านข้างๆเนี่ยด้านข้างๆเนี่ยระหว่างดอกมันก็จะมีขีดเล็กๆ โดยปกติเนี่ยบาง ดอกยางบางอย่างเนี่ยที่ของโปร Pro-Line ที่ทำออกมาเนี่ยคือระหว่างดอกก็จะเป็นเป็นโล่งๆไปนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาจะมีตัวขีดเล็กๆขึ้นมานะครับเป็นขีด สูงน่าจะประมาณสักหนึ่งมิลนะครับเขาบอกว่าเวลาที่มัน โคลนเข้าไปเกาะเนี่ยเวลาวิ่งมันก็สามารถที่จะสลัดโคลนออกไปได้นะครับก็คือมันไม่เกาะมันจะเกาะแน่นไม่ได้เพราะมันจะติดที่ตัวขีดเนี่ยแต่ว่า เนี่ยแต่ว่าเวลาเวลาเข้าไปจิกยางเนี่ยมันก็ยังจิกได้ดี เพราะว่ามันจะโดนดอกก่อนที่ก่อนที่จะไปโดนในตัว ตัว ตัวยางนูนเล็กๆเส้นเล็กๆเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมครับซึ่งความรู้เนี่ยผมก็ไปอ่านมาจากในตัว ตัว ยาง บี เอฟ นะครับที่เขาทำแบบนั้นนะ ซึ่งตัวนี้ก็ทำด้วยนะครับ แล้วก็ในระหว่างดอกยางเนี่ยก็จะมีตัวขีดอย่างที่ผมบอกเนี่ย ก็มีเกือบทุกอันเลยนะครับตรงในช่วงกลางนะครับแล้วก็ช่วงริมนะครับ แล้วก็ตัวด้านข้างนี่ก็มี ดอกยางนูนออกมานะครับเพื่อที่จะไว้เกาะปีนด้านข้างขึ้นไปได้นะครับ สำหรับท่านที่ ต้องการยางที่ เกาะได้ดีแล้วก็มีอายุการใช้งานยืนยืนนานนะก็ Pro-Line ตัว จี แปด นี่ก็เป็นตัวเลือกนะครับเพราะว่าผมก็มีตัว จี แปด นี่เป็น Super Swamper นี่ก็ใช้มาเป็นสิบปีแล้วยังไม่พังเลยก็ยังวิ่งได้อยู่นะครับ ก็ถือว่าทนนะ ก็อันนี้นะครับรหัสก็คือ Pro นะครับ พี อาร์ โอ หนึ่งศูนย์สองห้าสี่หนึ่งสี่ ราคาคู่ละ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ตัวฟองน้ำก็เป็นฟองน้ำแบบชั้นเดียวนะแล้วก็มีความแน่นพอสมควรนะครับ จากการที่จับนะสีขาวข้างใน ก็รับน้ำหนักรถได้สบายๆนะครับ ก็ตัว จี แปด เนี่ยเขาก็บอกว่าตัวแต้มส้มเนี่ยก็บอกว่าเหมาะสำหรับอุณหภูมิของบ้านเรานะครับ ก็แล้วแต่ชอบนะครับเราชอบสีส้มหรือสีน้ำเงินแต่ว่าตอนนี้เรามีแต่สีส้มนะครับ เป็นเนื้อ จี แปด นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตามช่องทางของเรานะของเราก็จะมี Facebook YouTube Instagram เว็บไซต์ ไลน์ นะครับสำหรับท่านที่จะเข้ามา ดูรายละเอียดสินค้าที่แปลเป็นภาษาไทยนะครับก็เข้าไปในเว็บไซต์นะครับ RC Scale thailand นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดชอบชิ้นไหนยังไงเนี่ยก็อาจจะก๊อปเข้าไป ซื้อใน Shopee ก็ได้นะครับหรือว่า ไลน์ มาก็ได้ครับ ไลน์ ก็ เอช ดี Alien นะครับหรือว่า Inbox มาในเพจ Facebook RC Scale thailand ก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะส่งรูปเพิ่มไปให้นะครับแล้วก็จะเช็คดูว่ามันมีของหรือไม่มีนะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่อยากจะมาชมสินค้าที่ร้านหรือจะมาเล่นนะครับก็ลองโทรมาก่อนนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด เก้า ครับเผื่อผมว่างก็จะได้มาเจอกันนะครับเผื่อเอาไปกินคงกินข้าวนะครับ ก็ประมาณนี้ครับก็สวัสดีปีใหม่นะครับวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดนะครับปีหน้าครับเป็นปีใหม่นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ